เจริญพร อาหารแต่ละมื้อ เราจะชอบรสชาติของความเปรี้ยว ความเค็ม ความเผ็ด ความหวาน จะจัดจ้านสุดท้ายก็ต้องจบด้วยน้ำจืดๆ ทุกมื้อ สิ่งมีชีวิตในโลก จะอาหารรสชาติใดท้ายที่สุดน้ำถือว่าเป็นการขีดเส้นใต้ของการจบอาหารหนึ่งมื้อในทุกครั้ง เหมือนกันกับอารมณ์ของคนในแต่ละวัน แม้เราจะชอบอารมณ์ของความริษยาเกลียดชัง หรืออารมณ์ของความรัก ความโกรธ แต่สุดท้ายคนก็มักจะพูดเสมอว่าขอฉันอยู่เงียบๆคนเดียวสักพักหนึ่งได้ไหม ถ้าธรรมชาติไม่มีกลางคืนให้มนุษย์ได้พัก คงเป็นเรื่องวุ่นพอสมควรว่ามนุษย์จะต้องเป็นโรคประสาทกันไม่ใช่น้อย ดังนั้นประโยชน์ของสมาธิหรือการสวดมนต์ในแต่ละวัน ค่ำคืนหรือเย็นๆของทุกวันอย่างนี้ ขอให้นึกอยู่เสมอว่าเราจะสรุปจบเรื่องราวในวันนี้ และเตรียมพร้อมที่จะไปสู้กับอารมณ์ที่มีรสชาติหลากหลายในวันพรุ่งนี้อย่างไร ขอให้ ยึดหลักของสมาธิหายใจเข้าพุทโธมีสติรู้ลมหายใจเข้ายาวออกสั้นเข้าสั้นออกยาวก็รู้ตามเป็นจริงเถิด สรุปจบอาหารแต่ละมื้อด้วยน้ำจืด สรุปจบอารมณ์ในแต่ละวันด้วยสมาธิ และก่อนจะออกไปทำงานให้จิตนิ่งๆ จะเป็นการดี เจริญพร